ซื้อหุ้นตัวไหนดีครับโค้ชสำหรับคนเริ่มต้นอย่างผมคำตอบครับ อย่าหาว่ากวนตีน ซื้อหุ้นที่คุณรู้จักและเข้าใจมันเป็นอย่างดี ซื้อบริษัทที่คุณรู้จักและเข้าใจมันเป็นอย่างดีสังเกตว่า2คำตอบผมไม่ตรงกันนะ คำตอบแรกมันคือหุ้นคำตอบที่2คือบริษัทซึ่งจริงๆมันคือตัวเดียวกันนั่นหมายความว่าถ้าคุณจะซื้อหุ้นอะไรสักหุ้นหนึ่ง คุณกำลังจะเป็นเจ้าของบริษัทนั้นน่ะ คุณคิดว่าเจ้าของที่จะทำกำไรจากธุรกิจของตัวเองเนี่ย มีใครไหม เขาไม่รู้ว่าธุรกิจเขาขายอะไร มีใครไหมที่ไม่รู้ว่าโมเดลการสร้างรายได้ของเขาคืออะไร เขามีกี่สินค้าและบริการ รายได้ 100% ของเขามาจากสินค้าแต่ละอย่างกี่เปอร์เซ็นต์3 ปีย้อนหลังที่ผ่านมารายได้เขาเพิ่มขึ้นไหม กำไรเขาเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเขาปันผลให้ผู้ประกอบกิจการมากขึ้นหรือเปล่า เอ๊ะ อะไรคือสิ่งที่ทำให้ลูกค้ายังซื้อสินค้าและบริการของเขาอยู่ แล้ววันข้างหน้า ลูกค้าจะยังซื้อสินค้าและบริการของเขาไหม แล้วปัจจัยภายนอกล่ะเกี่ยวข้องหรือเปล่า การเมืองเศรษฐกิจ นะสังคมเทคโนโลยีมีผลกระทบไหมอีก3 ปีข้างหน้าลูกค้าจะยังซื้ออยู่หรือเปล่าอะไรคือทำให้ลูกค้ายังซื้ออะไรที่ทำให้ผลกระทบต่างๆเหล่านี้ไม่เกิดอะไรกับสินค้าและบริการเขาเลยเขามีแบรนด์ที่แข็งแกร่งหรือเปล่า ใครจะซื้อสินค้านี้ก็ต้องเรียกชื่อสินค้าเขาหรือเปล่า เขามีการตลาดที่เป็นไงฮะ ได้ market share หรือส่วนแบ่งการตลาดที่ใหญ่มากใครไปโค่นล้มเขาได้ยาก เอ๊ะหรือเขาเป็นเจ้าของสัมปทาน เอ๊ะหรือว่าธุรกิจของเขาเนี่ยจะใช้เงินลงทุนถ้าเกิดว่าจะเข้ามาในธุรกิจเขาต้องใช้เงินลงทุนมหาศาล หรือว่าธุรกิจของเขาเนี่ยผูกลูกค้าไว้โดย switching cost หมายความว่าถ้าลูกค้าจะต้องเปลี่ยนไปใช้ยี่ห้ออื่นเจ้าอื่นจะต้องมีต้นทุนที่สูงขึ้นแบบก้าวกระโดด อะไร เห็นไหมฮะ ผมตอบคุณแล้วฮะถ้าคุณตอบทั้งหมดที่ผมถามไปได้นั่นคือคุณรู้จัก ธุรกิจนั้นแล้ว นั่นคือคุณเข้าใจหุ้นตัวนั้นแล้ว จากนั้นที่คุณต้องรู้คือราคาที่ควรจะซื้อถูกไปไหมแพงไปหรือเปล่า ดูยังไง นะผมก็แนะนำให้คุณดูค่าอย่างน้อยสุดดูค่า PE ให้เป็น พูดทิ้งไว้แค่นี้ ถ้าคุณตอบทั้งหมดตั้งแต่ที่คุณถามว่าลงทุนหุ้นตัวไหนดีขอ1ตัวแล้วถ้าผมตอบไปทั้งหมดตรงนี้ คุณหาคำตอบได้ คุณลงทุนในหุ้นตัวนั้นได้ครับ คุณควรลงทุนในหุ้นตัวนั้น โอเคนะครับ ไม่ได้กวนตีนนะฮะเนี่ย แต่คนติดตามเพจเนี้ยอยากให้ตอบได้แบบนี้แล้วเราจะได้ลงทุนได้ไงนะฮะ